นี้ครับอบจอีซูซุสุพรรณบุรีเบอร์ 12 ครับเจ้าขุน
ตาครับ ออกตัวมาแล้วเจ้าเตอร์ว่าไงกรุงเทพของสิงห์ ไม่กลัวเก่ง อยู่ เจไม่ยอม ไม่ยอม เทพ ที่สอง เทพเตอร์หนี ก็ไม่ยอม สุพรรณเองก็ไม่ยอมครับ โอ้ โห สองสามอีกโอเคโอ้ย
ของเราครับที่จะไปทำหน้าที่ สวมเสื้อแชมป์ประเทศไทยครับ นี่คือสิ่งที่ทุกคนต้องการและอยากก้าวมายืนตรงนี้ วันนี้เป็น ที่บริเวณเขาขยายแห่งนี้แหละครับ วันนี้เขาเป็นตัวแทน
อบจอีซูซุสุพรรณบุรีครับอนาคต รุ่นนี้นะครับก็จะเป็นรุ่นที่จะเตรียมเป็นทีมชาติไทยนะครับในรุ่นเยาวชนนะครับ ตัวมาแล้วครับเสื้อส้มๆของผู้จัดการเด็กหญิง ว่าไง โอ้โห ยกไปสองจะเป็นเกมสุพรรณบุรี โอ้โหน่าเสียดายนะครับ มาอยู่ดีๆวิ่งเข้าไป เสร็จสุพรรณบุรี หรือสุพรรณบุรีหรือฟิชเชอร์แมน สุพรรณบุรีหรือฟิชเชอร์แมนมาดูกัน ฟิชเชอร์แมนบอกไม่ยอมแล้วส่งมาขนาดนี้ โอ้โหเสร็จฟิชเชอร์แมน
มอรี่ ไซคลิ่งทีมครับ รางวัลอันดับเธอทำสำเร็จแล้วครับด้วยความภาคภูมิใจครับหทัยเพชรก็ได้สวมเสื้อแชมป์ยินดีกับหทัยเพชรใจสว่างและกมลวันแก้วจีนกนกรัฐวิทิ